สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ร้อยหกกูรูทอล์คค่ะ พบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำนะคะทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะ เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลจะพาคุณผู้ฟังไปพูดคุยนะกับสุดยอดกูรูนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทตานีมาร์เก็ตติ้งจำกัดค่ะ คุณเล็กยงยุทธนิลเปล่งแสงนะคะสวัสดีค่ะน้องเล็กค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้บุ๊คครับ สวัสดีผู้ฟังครับ สวัสดีครับ ครับผม
ต้องต้องเรียนท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะถ้าที่อื่นนี่เขาเรียกอาจารย์เล็กนะแต่นี่เนื่องจากดิฉันส่วนตัวนะกับคุณเล็กขออนุญาตคุยกันแบบ
ครับผม ได้เลยครับพี่
เนาะคุณผู้ฟังจะได้แบบ
ได้เลยครับ
เหมือนเราเขาแบบเปิดห้องเรียนเฉพาะเราสองสามคนเนี่ยนะปากกากระดาษดิฉันพร้อมนะคุณผู้ชมที่ชมอยู่คุณผู้ฟังผู้ที่ฟังอยู่ก็ถ้าถ้าสะดวกนะเตรียมปากกากระดาษเลยนะฟังทั้งทีมันต้องคุ้ม
ครับผม
<laughs> เราเราอยากจะช่วยคุณผู้ฟังให้ให้ทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จนะคราวนี้อยากจะถามนะฮะเพราะว่าในแง่ของการตลาด marketing ก่อนหน้านี้นะเล็กก็เคยเล่าให้เราฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
Facebook นะการตลาดเสนอหน้าหรือว่าเรื่องของตัว
ครับผม
ไอ จี นะฮะ TikTok ไลน์ ก็ตามสิ่งที่สำคัญเนี่ยเหมือนจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะเล็กคะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ คือยุคยุคนี้ต้องบอกงี้ครับว่าเวลาการซื้อขายของออนไลน์อะครับ หรือการที่เราจะดูธุรกิจในโลกออนไลน์เนอะผมเรียกเสมอว่าเป็นการขายมโน
ขายมโน
ขายมโนแปลว่าอะไรครับ ใช่ เราอ่านก่อนเนอะอุ๊ยอาหารจานนี้ต้องเด็ดแน่เลย สินค้าตัวนี้ต้องดีแน่เลย แต่เรายังไม่เห็นสินค้า ดังนั้น
ใช่
การอ่านเนี่ยแหละคือสิ่งสำคัญมาเลยเป็นคอนเทนต์เขาถึงบอกว่ามีอะไรนะ
อืม
เมื่อก่อนที่เขาบอกว่า customer is king ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาบอก content is king ครับผม
ค่ะ อ๋อ
คือการตลาดกลายเป็นคอนเทนต์จะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดบนโลกออนไลน์นะครับ เราอาจจะทำแพลตฟอร์มได้
ค่ะ
เรารู้เครื่องมือในการทำแพลตฟอร์ม ยิงโฆษณาโดนกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อย แต่คอนเทนต์ไม่โดน คอนเทนต์ไม่โดนแปลว่าอะไรครับ
อืม
สุดท้ายแล้วลูกค้าอ่านแล้วไม่จินตนาการตามเรา อ่านแล้วไม่รู้สึกอินกับสินค้าเรา หรือแม้กระทั่งอาจจะไม่คลิกอ่านเลย
โอ้เรื่องใหญ่นะคะ <chuckles>
ครับผม ดังนั้นกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับผมนะครับดังนั้นอาจจะยิงไปแล้วทำไมบางทีเราก็ได้มีคำถาม
อา
อาจารย์ทำไมยิงไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเลย คนเข้าถึงเยอะแยะเลย
อืม
แต่ทำไมไม่มียอดเลย ไม่มีคนคลิกเลย เพราะอาจจะเกิดจากคอนเทนต์ได้ครับผม
เออ แล้วเราทำยังไงจะทำให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยสามารถเชิญชวนกลุ่มเป้าหมายให้เข้ามาดูรวมไปถึงตัดสินใจนี่เลย inbox ซื้อเลย
ตัดสินใจ ซื้อเลยใช่ไหมครับนะคือคือจริงๆแล้วเราต้องกลับไปกลับไปดูเส้นทางการเดินทางของลูกค้าก่อน
<chuckles> ใช่
เขาเรียกว่า customer journey ครับพี่นะครับ
ค่ะ อืม
ก็คืออันที่หนึ่งคือเขาต้องรู้จักเราก่อน แล้วก็สนใจเรา ผมแบ่งกลุ่มลูกค้าออกมาเป็นสามกลุ่ม
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเรียกมันว่าสามว้าวนะครับนะแบ่งแบ่งกลุ่มออกมาเป็นทั้งหมดสามกลุ่ม
สามว้าวอืม
กลุ่มที่หนึ่งคือรู้จักแล้วก็สนใจ ต้องทำให้ลูกค้ารู้จักเราแล้วก็สนใจ
ค่ะ
เช่นยกตัวอย่างผมกำลังอยากจะหาอะไรดีอะหาคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งผมก็ต้องเริ่ม search ค้นหาละ อันนี้ครับลูกค้าเริ่มเริ่มค้นหา ถ้าเจอเราแสดงว่าเริ่มรู้จักเราละ หลังจากที่รู้จักเราแล้วเนี่ยเราต้องทำคอนเทนต์ให้เขาสนใจเรา
ค่ะ อือฮึ
นะครับหลังจากที่สนใจเสร็จปุ๊บเขาอาจจะคลิกเข้ามาดูคลิกเข้ามาดูเสร็จปุ๊บอันนั้นนะคือถ้าในในแง่ของ customer journey เขาเรียกว่าช่วง consideration หรือช่วงพิจารณา เขาก็จะเริ่มเข้าไปอ่านแล้วข้อมูลสินค้าเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืม
พิจารณาไปพิจารณามาเรามีคอนเทนต์อื่นๆยิงเข้ามามีโปรโมชั่นบ้างมีนู่นนี่นั่นบ้างก็เกิดการตัดสินใจซื้อ อันนี้คือช่วงระหว่างการตัดสินใจซื้อจนถึงซื้อในที่สุดแล้วก็ว้าวที่สามคือหลังจากซื้อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสินค้าต้องทำไมสินค้าต้องดีต้องตรงปกต้องพยายามทำไงก็ได้ให้ลูกค้าเกิดการบอกต่อหรือเกิดการรีวิวให้เราหรือเกิดการแชร์ให้เราดังนั้นเราก็เลยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามกลยุทธ์
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ก่อนจะเป็นสามกลยุทธ์เนี่ยมีมีเอ่อวันก่อนผมฟัง YouTube เนอะแล้วก็มีผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับเขาก็พูดขึ้นมาว่าจริงแล้วการทำคอนเทนต์ก็จะมีสามต่อด้วย ซึ่งมันก็ใกล้ๆ
สามปอปลา
กันสามต่อเต่า
อ้อ สาม ตอเต่าอือฮึ
สามต่อเต่าก็คือเวลาเราทำคอนเทนต์ต้องแสดงตอนที่หนึ่งคือต้องแตกต่าง
แตกต่างนะคะ
ได้เราต้องนำเสนออะไรที่เป็นจุดแตกต่างให้กับลูกค้า ครับผมจุดแตกต่างของสินค้าเราตอนที่สองคือต้องตรงใจแตกต่างอย่างเดียวไม่พอเราต้องรู้ด้วยว่าแล้วลูกค้าอยากได้อะไรล่ะไอความแตกต่างเราเนี่ยไปตอบสนองลูกค้าหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ครับผมนะครับแล้วก็ตรงตาตอนที่สามก็คือตาสินค้าต้องอย่าลืมให้เขาจดจำเราให้ได้
อา อ๋อ
ครับผม ดังนั้นต้องตรงแตกต่างตรงใจแล้วก็ตราสินค้าที่ต้อง
แตกต่างตรงใจ ตราสินค้าจดจำ
present ออกไปให้ได้ครับผม
อืมนี่คือ
พอเราเราฟัง
สามต่อ
สามต่อใช่ไหมครับพอเราฟังแบบนี้ปุ๊บก็เลยเอามาผสมผสานกับสามว้าวของผมนะครับเนะดังนั้นเนี่ยพอผสม
อา ออกมาเป็นอะไรคะ?
ออกมาเป็นอันที่หนึ่งคือเราทำไงให้ลูกค้ารู้จักแล้วก็สนใจเราก่อนจะไปตรงเนี้ยเราต้องไปเรื่องที่หนึ่งก่อนคือปัจจุบันเนี้ยคนทำโลกออนไลน์หรือทำบน
อืม
Facebook หรือทำบน ไอ จี หรือทำบน TikTok เองก็แล้วแต่สิ่งแรกที่เขาทำ พี่ปุ๊กคิดว่าเขาคิดถึงอะไรก่อนครับ
สิ่งแรกที่เขาทำ เขาก็อาจจะนึกถึงแต่ตัวสินค้าตัวเองก่อนมั้ง หรือเปล่าคะ?
ใช่คือเขาคิดว่าเฮ้ยเขาโพสต์สินค้าลงไปเนี่ยหรือโพสต์ลง Facebook เนี่ยเพื่อต้องการขายเป็น objective ที่หนึ่งหรือเป็นจุดประสงค์ที่หนึ่งแต่จริงๆในโลกออนไลน์ปัจจุบันนี้ผมว่าจุดประสงค์แรกไม่ใช่การขายนะครับ
อาใช่
จุดประสงค์แรกคือต้องทำให้ลูกค้าคลิกเราให้ได้
อ้าวแล้วคืออะไรคะ? อ๋อ
ซึ่งผมพูดใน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  อี พี ผ่านๆมาเนาะผมบอกว่าเราต้องทำให้ลูกค้าคลิกเราให้ได้ก่อน
อือฮึ
คือถ้าลูกค้ายังไม่คลิกเราเนี่ยเราบอกว่าเรามีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลูกค้าไม่รู้จักเราเลยก็เลื่อนผ่านเลยลูกค้าไม่เคยรู้เลยสินค้าฉันเป็นอะไรถูกไหมครับดังนั้นต้องทำให้ลูกค้ารู้จักเราให้ได้รู้จักโดยการอะไรครับการคลิกเนื่องจากอัลกอริทึมของโลกออนไลน์เนี่ย
อืม
พอเราคลิกปุ๊บเนี่ยมันจะมีการตามหลอกหลอน ตามหลอกหลอนคือเป็น
มันจะมาหา
มันจะมาหาเรานะเช่นยกตัวอย่างนะครับผมคลิกไอตัวคอมพิวเตอร์เมื่อสักครู่ที่ผมบอกผมอาจจะเห็น
เรา
ad คอมพิวเตอร์ ad หนึ่งที่อาจจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าสเปคเขาแรงยังไงคอมพิวเตอร์เขาดียังไงการใช้งานควรจะเลือกแบบไหนนักศึกษาควรจะเลือกคอมพิวเตอร์แบบนี้วัยทำงานเลือกแบบนี้
อือฮึ
graphic design ต้องเลือกแบบนี้เราอาจจะเฮ้ยมันโดนใจเราเราคลิกแต่ยังไม่ขายของนะครับเราคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราเริ่มศึกษาดูว่าเฮ้ยคอมพิวเตอร์เหล่านี้น่าสนใจจังเลยวันหนึ่งเราอยากจะซื้อ
ค่ะ อา
Facebook จะรู้ใจเราทันที
ค่ะ
มันจะเด้งไอ้ของพวกนี้มาให้เรา ดังนั้นผมเริ่มรู้จักเพจนี้แล้วไงครับ
มันช่างเป็นเพื่อนที่ดีของเรามากเลย <chuckles>
มันเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยครับมันรู้ใจเรามากเลยครับนะพอเราคลิกปุ๊บเนี่ยวันหลังเพจนั้นอ่ะเขาโพสต์อะไรไป
เออๆ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมก็จะเห็น เห็นเสมอเสมอถูกไหมครับเห็นบ่อยๆทำไมครับรู้สึกว่าดีคนนี้มีความชำนาญจังเลยแบรนด์นี้มีความแข็งแรงจังเลยแบรนด์นี้น่าเชื่อถือจังเลยเห็นบ่อยๆแปลว่าดีเห็นบ่อยๆก็เลยทำไมครับวันนี้ผมสนใจจะซื้อทันทีปุ๊บทำไมครับผมเริ่มคลิกหาเพจนี้ละเฮ้ยวันนั้นเห็น
อ๋อ เอ๊
ad เพจนี้อยู่นี่นา ครับผม
นั่นหมายความว่า เราจะต้องทำเพจของเราให้เป็นสินค้าเฉพาะชนิดประเภทนั้นเลยไหม ถ้าเกิดสมมุติใครเป็นเพจแบบ โอ้โฮ Around the world มีทั้งของกินของใช้ มีทั้งบริการ อันนี้ไม่โอใช่ไหม หรือว่าไม่มีปัญหา?
ไม่มีปัญหาครับเพียงแต่ว่าสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนว่าเอ่อเพจเนี้ยกลุ่มเป้าหมายเป็นใคร
อ๋อ
ยกตัวอย่างลูกค้าผมเนาะอาจจะเอ่อเออชื่อได้ไหมพี่เออชื่อได้เนาะ
ได้ ๆๆ ๆได้
อ่าปั๊มนม ดอท คอม ปั๊มนมดอท
อา
คอม เขาจะมีเป็นเพจชื่อปั๊มนม ดอท คอม เลยนะครับเป็นเพจที่ขายสินค้าออนไลน์เกี่ยวกับเอ่อพวกสินค้าแม่และเด็ก
ค่ะ คุณแม่อืม
อ่าคล้ายๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตออนไลน์เลย
ๆ
segment เขาชัดเจนมากคือแม่และเด็ก
ค่ะ ถ้าไม่ใช่แม่และเด็ก หรือไม่ได้สนใจสินค้าแม่และเด็กไปข้างหน้าเลย
ก็ผ่านปัจจุบันมีคนอยู่ประมาณ
มาเลย
สี่แสนกว่าคน ห้าแสนกว่าคน แปลว่าอะไรครับแปลว่าแม่และเด็กพี่ลองนึกคำว่าแม่และเด็กดูแม่อยากได้อะไรครับแม่อยากแม่อยากสวยไหมแม่ก็อยากสวย
โอ้โฮ โอ้ แม่อยากสวย
เออแม่อยากผิวดีไหมแม่อยากผิวดีแม่อยากกินอาหารเสริมไหมแม่อยากกินอาหารเสริม
แม่อยากมีน้ำนมเยอะ
แม่อยากใช้เทคโนโลยีไหม
ๆให้ลูก อา
อ่าแม่อยากใช้เทคโนโลยีได้ไหมแม่ก็อยากใช้เทคโนโลยีดังนั้นขายได้หมดเลยนะครับ
จ้ะ ใช้กล้องดูลูก อืม
ใช่ขายได้หมดทุกอย่างเห็นไหมพอบอก segment แม่และเด็กปุ๊บเราทำคอนเทนต์ให้มันอิงกับเรื่องพวกนี้
อา
พอเราอิงกับเรื่องพวกนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกค้าเริ่มสนใจและคำว่าแม่เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราวันที่เราท้องเป็นเป็นแม่หรือวันที่คลอดลูกเป็นแม่นะแม่เป็นตลอดชีวิตนะพี่ <laughs> ถูกไหม
โอ้โฮ
แม่เป็นตลอดชีวิต
งั้นสมาชิกปั๊มนมนี่สงสัยเยอะขึ้น เราไม่ได้มีเฉพาะกลุ่มของคุณแม่ที่มีลูกอ่อนหรือเปล่า หรือว่าเป็นเป็นคุณแม่
ไม่จำเป็นครับ
เด็กเบบีไป
เป็นคุณแม่ก็คือแม่และเด็กแปลว่าคนที่เป็นคุณแม่และคนที่เป็นเด็กด้วยแปลว่าแม่ซื้อของให้เด็ก
วัยเตาะแตะ
เช่นซื้อของเล่นในนั้นในเพจเขาก็ขายของเล่นได้ขายเครื่องสำอางได้ขาย
ค่ะ
สินค้าพวกเกี่ยวกับอะไรนะเทคโนโลยีก็ได้
โอ้โฮ อย่างงี้ถ้าเกิดเราจะไปเยี่ยมคนคลอดลูกนะคุณผู้ฟัง
ครับผม
เราก็เข้าไปในเพจนี้เลย เพราะเราก็อาจจะอยากหาซื้อของอะไรไปให้เขา
ครับ
อะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่นี่แหละครับคือคำว่า segmentation คือเราถ้าเราเราเพจเราเราทำขึ้นมามันจะหลากหลายแค่ไหนก็แล้วแต่แต่เราต้องทำไมครับจับ
ค่ะ
segment หรือจับกลุ่มเป้าหมายที่มันชัดเจนเพราะบนโลกออนไลน์เนี่ยถ้ากลุ่มเป้าหมายชัดเจนทำคอนเทนต์ก็จะชัดเจนพอคอนเทนต์ชัดเจนปุ๊บเวลาเรายิง
ค่ะ จับ
ad โฆษณาไป
ค่ะ
ลูกค้าโดนกลุ่มเป้าหมายชัดๆละเจอคอนเทนต์ก็สนใจด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนอะ
อันดับแรกเลยจับกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน เพราะเรา
ชัดเจนเนาะแล้วก็มาทำคอนเทนต์ให้มันชัดเจน
อา ถ้าสมมุติเราได้กลุ่มเป้าหมายชัดเจนแล้ว คอนเทนต์ต้องทำยังไง
ครับ
หนึ่ง สอง สาม ต่อคะอืม
อ่าเขาบอกว่ามีสูตรการทำคอนเทนต์ก่อนพี่สูตรก็คือ
ค่ะ
แปดสิบ ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นคอนเทนต์ที่ลูกค้าอยากรู้อยากฟังอยากเห็นอยากได้ยิน
อ๋อ
คือคือบางทีอย่างที่ผมบอกเมื่อเมื่อเมื่อต้นชั่วโมงที่แล้วนะครับผมบอกว่าคอนเทนต์แรกที่เราจะทำเนี่ยต้องทำให้ลูกค้าคลิกเราก่อนไม่ใช่คอนเทนต์ขายของ
อ ค่ะ
ต้องทำให้ลูกค้าคลิกเราก่อนดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกต้องเป็นคอนเทนต์ที่ลูกค้าอยากรู้อยากฟังอยากเห็นอยากได้ยินเช่นคอนเทนต์ให้ความรู้คอนเทนต์แสดงความเชี่ยวชาญคอนเทนต์เรื่องราวต่างๆอีก
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอลูกค้าคลิกเราแล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะขายของขายไปเลยลูกค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะก็จะเห็นเราด้วย
อ๋อ
ครับผม ดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำคอนเทนต์เราอย่าบางเพจขายของอย่างเดียวพอโพสต์ขายของอย่างเดียวลูกค้าทำไมครับบล็อก
ค่ะ
เหมือนเราซื้อ magazine มาพี่สมัยก่อนเราซื้อ
ใช่
magazine มาหนึ่งเล่มเนาะเปิดมา
ถ้าโฆษณาเยอะก็เซ็งเลย
โฆษณาเยอะปุ๊บทำไมครับเลิกเลยเนาะเลิกดูแล้ว
ใช่
<laughs> ถูกไหมครับนะหลักการเดียวกัน
นึก ไม่เห็นเขาเพิ่มหน้า magazine นึกว่าเขามีคอนเทนต์น่าสนใจเพิ่มขึ้น ไม่ สปอนเซอร์เขาเยอะมาก <chuckles>
ได้พอเพิ่มโฆษณาปุ๊บทำไมสุดท้ายแล้วทำไมครับเราไม่ซื้อละวันหลังถูกไหมครับ
หนัก มันหนักมันหนาอืม
นะดังนั้นเนี่ยคอนเทนต์มันเลยถูกแบ่งออกมาเป็นสามว้าวสามส่วนส่วนที่หนึ่งคือให้คนรู้จักแล้วก็สนใจอันเนี้ยผมผมผมน่าจะเคยพูดไปในรายการครั้งหนึ่งแล้วก็คือการทำข่าวพาดหัวนั่นเอง
อา ค่ะ อือฮึ
ข่าวพาดหัวต้องว้าวผมเรียกมันว่าเอ๊ะ strategy คือทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเอ๊ะให้ลูกค้าสนใจโดยการเอาเรื่องราวที่ลูกค้ากำลังสนใจอยู่อาจจะไม่ใช่การขายของก็ได้
ทำยังไง อา
นะครับเช่นยกตัวอย่างกลุ่มเป้าหมายเป็นเป็นอะไรเป็นแม่และเด็กเราบอกอะไรครับชี้แหล่งช้อปปิ้งของเล่นราคาถูกให้กับคุณลูก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เร้าใจน่าดูราคาถูกด้วย
เราใจเลยนะโอ้ชี้แหล่งช้อปปิ้ง แล้วเราก็คลิกเข้าไปไปซื้อที่นู่นที่นี่นี่แล้วอาจจะจบตอนสุดท้าย
อา
tie-in ว่าแต่เรารวบรวมไว้หมดแล้วในเพจของเรา tie-in สุดท้ายไงครับอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ
เห็นไหมหรือชี้ชี้เป้าแหล่งช้อปปิ้งราคาพิเศษนู่นนี่นั่นไปฮ่องกงจะซื้ออะไรดีไปเกาหลีซื้ออะไรดีให้ลูกคุณไปญี่ปุ่นซื้ออะไรให้ดีลูกคุณแล้วจบด้วย
อืม ฮะ อาๆ
tie-in สุดท้ายคืออะไรครับแต่เพจเนี้ยรวม
ที่ร้านเรามีทุกอย่าง <laughs>
อ่าเห็นไหมลูกค้าเริ่มคลิกผมเรียกเสมอว่าคอนเทนต์เนี้ยเริ่มต้นและสนใจเนี่ยคือคอนเทนต์ตกลูกค้า เหมือนเราตกปลา
นี่สมมุตินะ อ่า คุณผู้ฟังน้องเล็ก ถ้าเกิดสมมติพี่จะทำเพจเฉพาะกิจเข้ามาแคมเปญเนี่ย สองสาม เดือนเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะ แล้วพี่ก็คิดพาดหัวขึ้นมาว่า
อ่า
โอ้โห เลือกสามีง่ายกว่าเลือกผู้ว่ากทมซะอีก
โอ้คลิกระนาวเลยครับพี่ <laughs> แต่เลือกสามีอาจจะอาจจะแบบเขาเรียกนะเฮ้ยเอออาจจะง่ายกว่าผมพอฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหเพราะอะไรเพราะเพราะอะไรจะเขียนว่าผู้ว่าโอ้แต่ละคนน่าเลือกทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปหรือผู้ว่าแต่ละคนมีจุดเด่นต่างกันยังไงอะไรก็ว่าไปเห็นไหมครับเนี่ยคอนเทนต์เหล่านี้ที่คนชอบ
ง่ายกว่า <chuckles> อา
ลักษณะคอนเทนต์แบบนี้ที่คนชอบนะครับนี่คือเริ่มต้นแล้วก็สนใจ
ค่ะ อา ค่ะ ๆ
นะครับทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเห็นว้าวไอ้ว้าวคอนเทนต์ที่ผมบอกเนี่ยก็คือไอ้พวกข่าวพาดหัวที่เห็นแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่เกี่ยวข้องกับสินค้าเราแต่เป็นคอนเทนต์ตกลูกค้าคือให้เขาคลิก
อือฮึ
เขาเริ่มคลิกอ่านเราพรุ่งนี้เรามีคอนเทนต์ลักษณะนี้แบบนี้อีกเขาคลิกอ่านเรา
อืม
Facebook จับทันทีว่า คนนี้คือแฟนพันธุ์แท้เพจเรา เขาอาจจะไม่กดถูกใจเพจเราเลยก็ได้นะ
อ๋อ
ดังนั้น
แค่เปิดดู ๆ
ใช่แค่เปิดดูดูเราเคยสังเกตไหมเราเปิดดูเรื่องนี้ปุ๊บเรื่องนี้วิ่งมาหาเราเต็มไปหมดเลย หลักการเดียวกันเลยครับ
อาๆใช่
พอเราคราวหน้าเราโพสต์อะไรไปเขาก็จะเริ่มเห็นละ ถูกไหมครับเขาเริ่มเห็นละแล้วพอเขาเริ่มรู้จักเราละ ตอนนี้เขาเริ่มรู้จักเราแล้วใช่ไหมครับเริ่มสนใจเราละเราเริ่มโพสต์เรื่องเกี่ยวกับสินค้าให้เขาสนใจเรา
อา
เช่นเอาฟีเจอร์เด็ดของสินค้าความแตกต่างหนึ่งเดียวในโลกที่มีอยู่ตอนนี้ หรืออะไรแอปอะไรนะที่แบบแอปพลิเคชันเดียวที่สามารถตอบสนองทุกความต้องการของคุณได้อะไรแบบนี้ที่มันว้าวขึ้นมา
ค่ะ
พอเขาคลิกเข้าไปดูปุ๊บ ตอนนี้เขาเริ่มเริ่มเรียนรู้สินค้าเราละ จากที่เขารู้จักเราเขาเริ่มเรียนรู้สินค้าเราละ
อา
อย่างอ่าอย่างเพจแม่และเด็กเมื่อสักครู่นี้เราจะโพสต์ไปว่าแหล่งรวมสินค้าของเล่นทั่วโลก
อืม ค่ะๆ
อยู่ที่นี่ที่เดียวก็คือที่เพจเนี้ยคนเริ่มคลิกไปแล้วเฮ้ยมีสินค้าอะไรบ้าง วัยเด็กอ่าวัยทารกเราควรจะมีสินค้าตัวนี้ที่เราขายอยู่วัยเด็กสินค้าตัวนี้
อืม
วัยรุ่นสินค้าตัวนี้โตขึ้นมาเป็นสินค้าตัวนี้สมมุตินะครับ คนเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อเพจนี้ขายอะไรบ้าง
อืม
เห็นไหมครับ
ค่ะ
เริ่มรู้จักเราแล้วก็เริ่มสนใจเรา
ค่ะ
จากการคลิกครั้งแรกพอเขาสนใจเสร็จปุ๊บสนใจไปสนใจมา มันจะเข้าสู่ step ที่สองที่ผมบอกก็คือเริ่มพิจารณา
ว้าวที่สอง
ว้าวที่สองเริ่มพิจารณาและทำไมครับ
อืม ค่ะ
เริ่มมีโอกาสจะตัดสินใจซื้อ ไอ้ช่วงพิจารณานี่แหละ เราใช้ กลยุทธ์ที่ผมเรียกมันเองนะครับว่า โม strategy โมคือโมโมคือเอาเรื่องราวสินค้าเราเนี่ยแต่โมแบบความเป็นจริงนะครับโมเอาเรื่องราวสินค้าเรานี่แหละมาเล่าว่าอุ้ยแล้วเพจเราเจ๋งยังไงอ่ะเพจเรานำเข้าแบบไหนอ่ะของเล่นเราปลอดภัยแบบไหนอ่ะเริ่มขยายความจากสิ่งที่เราทำให้เขาว้าวในอันที่หนึ่งมาละ
โม้ อา อา
เห็นของเล่นรวมของเล่นไว้ละเพจเราของเล่นเราทุกชิ้นนะผ่าน
ค่ะๆ
คิว ซี หมดเลยนะมีการตรวจสอบหมดเลยนะและเราก็มีของเล่นที่เราผลิตพิเศษให้กับคุณด้วยเสริมอะไรนะเสริมปัญญาให้ลูกคุณเสริม
อืม ค่ะ
ไอ คิว ให้ลูกคุณยังไง
อา
ลูกคุณอายุสามขวบต้องเล่นอันนี้นะพอเล่นอันนี้ปุ๊บทำไมครับมันทำให้ลูกคุณทำไมครับสามารถในอนาคตมีจินตนาการสร้างสรรค์สมมุติอะไรแบบนี้
อา ค่ะ
เห็นไหม
อ้อ
พอมันเริ่มอ่านแบบนี้ปุ๊บเริ่มทำไมครับแม่เริ่มมือสั่นแล้วเนาะ แม่เริ่มมือสั่นแล้วว่าเฮ้ยจะซื้อละจะซื้อละแต่
<laughs> อา ซื้อไว้ก่อน ซื้อไว้ก่อน ลูกจะใช้ไม่ใช้เล่นไม่เล่นซื้อไว้ก่อน
แป๊บนึงอีกแป๊บนึง อีกแป๊บนึงเดี๋ยวเด้งมาอีกสุดท้ายแล้วพิจารณาเสร็จปุ๊บทำไมครับ ต้องทำให้เขาตัดสินใจซื้อให้ได้ ภาษาดิจิตอลเขาเรียกว่า
อืม
call to action
อ๋ อ
call to action ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขาเกิดการติดต่อเราให้เร็วที่สุดคำว่าติดต่อคืออาจจะคลิกเข้ามา inbox เราคลิกเข้ามา ไลน์เราคลิกเข้ามาซื้อสินค้าเราคลิกเข้าไปใน
อืม อา
Shopee ไปเลือกซื้อสินค้าใน Shopee ทันทีอันนี้คือ call to action อันนี้แหละเราจะตบด้วยอะไรครับตบด้วยอาจจะตบด้วยโปรโมชั่นก็ได้อันนี้แล้วแต่ละหรือตบด้วย
ค่ะ <chuckles>
limited edition
ค่ะ
สินค้านี้นำเข้ามาสิบชิ้นเท่านั้นนะโอ้เราเล่าจนว้าวแล้วนะสิบชิ้นเท่านั้นที่จะซื้อได้ตอนนี้
อดไม่ทันเลยนะเอฟ
โอ้โห
ไม่ทันเลยใช่ไหมคะ?
เออคราวนี้เริ่ม F เลยเนาะเนอะหรืออะไรครับ
อืม <chuckles>
flash sale รอไหมวันที่ห้าเดือนห้าสินค้าตัวนี้จะมา
อาๆ
flash sale เฉพาะเที่ยงคืนถึงตีสองเท่านั้นโอ้ของมีค่าเลยเนอะ
กินกาแฟรอเลย
ของมีค่าขึ้นมาเลยเนอะตีเที่ยงคืนถึงตีสองต้องนั่งรอแล้วแม่รอ
<chuckles> อา
F เลย เห็นไหมครับ
ดิฉันจำอะไรได้รู้ไหมเล็ก พี่ปุ๊กจำได้นะ
ครับผม
เพื่อนพี่เคยบอกนะ เบาได้เบา เบาได้เบา อย่าขึ้นมาเยอะ หาเงินซื้อไม่ทันแล้ว <laughs>
<laughs> ใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือคอนเทนต์ที่
น่าซื้อไปหมด เออ
มันเกิดจากการตกลูกค้าตกลูกค้าแล้วลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยเพจนี้มีความชำนาญเพจนี้ดีจังเลย เพจนี้แบบโอ้ยสินค้าเยี่ยมจังเลย
อื อ ๆ
ก็ตกด้วยอะไรครับ ตกด้วยบรรยายความแตกต่างที่ไม่เหมือนคู่แข่ง เรามีบริการอะไรที่ไม่เหมือนคู่แข่ง เรามีสินค้าอะไรที่มันคู่แข่งพูดเรื่องนี้เราเอามาพูดอีกมุมหนึ่งพอลูกค้าเริ่มฟังแล้วเริ่มแบบ
ยกตัวอย่างได้ไหม? อา
ครับผมนะครับก็อ่ะยก
ยกลองลองยกตัวอย่างอา
ยกตัวอย่างเนี้ย
ค่ะ
ครีมพูดแต่ความสวยความงาม
อือฮึ
สมมุตินะครับครีมเนี่ยพูดแต่ความสวยความงามผมพูดประโยคเดียวครีมนี้ไม่มีสเตียรอยด์สมมุติเฉยๆนะ
อา
สวยงามไร้สเตียรอยด์ทุกคนลิงก์กลับไปเลยนะลิงก์กลับไปลิงก์กลับไปในครีมเก่าๆที่เขาดูเลยนะเฮ้ยอันนั้นไม่มีสเตียรอยด์เปล่าวะ
อืม
ถูกไหมครับนะหรือถ้าในอดีตอันนี้พี่ปุ๊กทันไหมครับ <laughs> ในอดีตคือมี
เดี๋ยวถามก่อน บอกก่อน อะไรเอ่ย?
น้ำยาล้างจานแต่เราไม่บอกยี่ห้อแล้วกันในอดีตคือในอดีตประมาณสักยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเลยนะจริงไอ้แบบนี้มีคนทำแล้วนะน้ำยาล้างจานยี่ห้อหนึ่งบอกว่าล้างสะอาดมากเขาก็เอาจานมาเนอะแล้วก็ขีดอย่างเงี้ยนะแล้วดังเกียดเกียดจำได้ไหมพี่จำได้ใช่ไหม
อะฮะ ค่ะ อ๋อ ๆ ทัน ๆๆ
อ่าพอกรีดกรีดเสร็จปุ๊บน้ำยาอีกยี่ห้อหนึ่งออกมาหลังยี่ห้อนี้น้ำยายี่ห้อยี่ห้อแรกสีเหลืองๆน้ำยายี่ห้อยี่ห้อสองขาวฟ้า
ทันๆ อา ขาวใส อา
ขาวขาวฟ้าอ่ะออกมาหลังยี่ห้อนี้เขาพูดคำเดียวว่าอะไรนะไม่มีเอ่อไม่มีอะไรนะเออเขาเรียกนะไม่มีฟอร์มาลีน
ๆ ๆ ใช่ๆ อา
น้ำยาล้างจานอะไรนะล้างไขมันสะอาดหมดจดไม่มีสารฟอร์มาลีนสมัยก่อนนะ
อา ๆ
โอ้ช่วงนั้นไอ้ยี่ห้อนี้ขายดีเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ
คนกลัว
เพราะทุกคนคิดว่าเฮ้ยยี่ห้อนั้นมีฟอร์มาลีนเปล่าแต่จริงยี่ห้อนั้นก็ไม่มีฟอร์มาลีนนะ
อา แต่เขาไม่ได้เอาจุดเด่นตรงนั้นมาโฆษณา
เห็นไหมครับเขาไม่ได้เอาจุดเด่นมาพูด
อืมอืม
เห็นไหมครับ หรือถ้าย้อนไปในอดีตอีกเราอาจจะเห็นภาพที่ชัดเจนเนาะที่เขาเอาน้ำมันพืชไปแช่ตู้เย็นอะ
อ๋อ ไม่มีไข
แล้วบอกว่าไม่เป็นไข
อาๆ
แต่จริงน้ำมันพืชทุกยี่ห้อไม่มีไขหมดไงแต่ไม่เคยมีใครเล่าถูกไหมครับนี่คือจุดอีกจุดหนึ่งที่บอกว่าเป็นคอนเทนต์ที่บอกว่าแตกต่างจากลูกค้า
<laughs> เออ เออ อ๋อ
ไอ้แตกต่างจากคู่แข่งพูดผิดแตกต่างจากคู่แข่งคือเฮ้ยอ่านมาเยอะแยะเลยเอาคุณสมบัติที่ที่เขาไม่ได้พูดถึง
เอาคุณสมบัติเอาคุณภาพมาบอก อือฮึ
มาพูดก่อนเห็นไหมครับอย่างนี้เป็นต้น
แสดงว่า Content is the king สาม ว้าว ของเล็กเล่าให้ฟังนะ คุณผู้ฟังที่เคารพคือหนึ่ง
ครับ
นะคะ ต้องทำให้เขา ต้องจับกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน อันนี้เราต้องรู้ก่อน เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการที่หนึ่ง
อ่า
คือให้เขารู้จักสนใจ อันที่สองนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือทำให้เขาเกิดการพิจารณานะคะต้องแตกต่าง
พิจารณาเปรียบเทียบเขาต้อง ช่วงนี้เขาบอกว่าลูกค้าจะเริ่มเปรียบเทียบกับสินค้ายี่ห้ออื่นกับเพจอื่นดังนั้นถ้าเราพูดเหมือนยี่ห้ออื่นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
อา อะฮะ
ลูกค้าก็จะเปรียบเทียบอะไรราคาละ
เออ งั้นอย่าเพิ่งไปถึงราคาเลย
ถูกไหม
ต้องเอาคุณสมบัติให้มันแตกต่างกัน
เออใช่ต้องเอาคุณสมบัติที่มันแตกต่างกันขึ้นมานะครับผมนะส่วนวาวที่สามคือพยายามตบด้วย
อ๋อ ก็
call to action
อือ ฮึ
call to action ให้เขาเกิดการกระตุ้นอยากซื้อ ผมไม่ได้บอกว่าต้องลดราคาสักอย่างเดียวเนอะ pre order ไหมมีสิบชิ้นเท่านั้น
อา
หรืออะไรครับ flash sale ไหมเฉพาะนาทีทองเวลานี้เท่านั้นนะที่คุณจะ F สินค้านี้ได้ ถ้าเวลาอื่นราคาเดิมนะ อย่างเงี้ยครับ หรือเวลาอื่นสินค้านี้หมดนะไม่มีแล้วนะ
อ๋อ
ใช่ไหมครับเนอะเป็น limited ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ละ หรือจะลดราคาก็ได้ อันนี้แล้วแต่ หรือจะแลกตัวประกันก็ได้ เช่น เฉพาะท่านที่ add ไลน์เราเท่านั้น คุณจะได้
ค่ะ
ราคาพิเศษ หรือท่านเฉพาะท่านที่เป็นสมาชิกเราเท่านั้น อย่างนี้เป็นต้น
อื
นี่คือ call to action ที่ทำให้คนทำไมครับ
ม
สนใจ แล้วก็เฮ้ยอ่านแล้วตื่นเต้นแล้วอยากซื้อ มันมีกล้องยี่ห้อหนึ่งเนาะมือมือถือกล้อง
โอ้โฮ
มือถือเขาบอกว่าอะไรครับภาพนี้ขายด้วยจุดๆๆยี่ห้อหนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะ
อีกยี่ห้อหนึ่งบอกว่าอะไรครับ
อะฮะ
โหถ้าเราบอกว่ากล้องสวยเหมือนเขาเราสู้เขาไม่ได้นะเพราะยี่ห้อนั้นดังมาก อีกยี่ห้อหนึ่งบอกว่าอะไรครับ ซูมได้สามสิบเท่า พูดคนละเรื่องเห็นไหม
อ๋อ เปลี่ยนจุดเด่นเลย
พูดคนละเรื่องเลย ใช่ไหมครับพอซูมได้สามสิบเท่าลูกค้ามโนทันทีว่ากล้องนี้ต้องว้าวแน่เลย
เออ ใช่ กล้องนั้นอาจจะไม่ถึงสามสิบ
แต่ความเป็นจริงทำไมครับ
เท่า
แต่แต่ถึงถึงถึงสามสิบเท่าครับ แต่ความเป็นจริงคือเวลาเราใช้เนี่ย เราเคยซูมสามสิบเท่า
เราใช้ไม่ถึง
เราใช้ไม่เราใช้ไม่ถึงหรอกแต่ความรู้สึกว่าเฮ้ยกล้องนี้ต้องว้าวแม่นักมากแน่เลย
<laughs>
เดี๋ยวนี้เป็นห้าสิบเท่าแล้วนะ รุ่นใหม่บอกซูมได้ห้าสิบเท่าแล้ว
เราก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นหรอกบางทีอะเนาะ
เห็นไหมครับ ใช่ความเป็นจริงแค่เอื้อมมือเดียวนะเซลฟี่ตัวเองไม่ต้องซูมด้วย
อืม ใช่ไม่ได้ใช้
<laughs> อย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นไหม
คุณสมบัติเขาครบ แต่คุณสมบัติเขาคือจุดขายที่
จุดขาย
ทำให้เราตัดสินใจซื้อ นี่
ทำให้เรามโนว่ากล้องเยี่ยมทำให้เขาเรามโน
อา
ผมใช้คำว่ามโน แต่ความเป็นจริงก็คือคุณสมบัติครบนี่แหละเพียงแต่ว่าเอาจุดเด่นที่แตกต่างจากคนอื่นมาพูดมา
ค่ะ
present หรือถ้าเรามีจุดแตกต่างอยู่แล้วอย่างเงี้ยยกตัวอย่างผมผมลงไปให้คำปรึกษานะมีเยลลี่ยี่ห้อหนึ่งเป็นเยลลี่
อือฮึ
ของ เอส เอ็ม อี นะครับ
โอ้ ๆเดี๋ยว
จุดแตกต่างเขาคือทำจาก
ๆ ถ้า ถ้าถ้าถ้าบอกว่ามีตัวอย่างงี้ดิฉันชอบมากเลยนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ ครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ต่อเนื่องเลย
ครับ
ใครที่กำลังติดเครื่องอยู่อย่าพลาดนะ พรุ่งนี้บ่ายสองครึ่งนะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะ เรื่องของนี่เลยค่ะ อ่า การทำคอนเทนต์นะ ในโลกออนไลน์ให้ว้าวนะคะ กับอาจารย์เล็กยงยุทธนิลเปล่งแสงกรรมการผู้จัดการตานีมาร์เก็ตติ้งจำกัด งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ นะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ครับผมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ